สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาให้ท่านได้รู้จัก หมวด S หมวด S คือหมวดที่ผลิตเพื่อทดแทนใบชำรุดนะคะ หมวด S มีการผลิตมาตั้งแต่ธนบัตรแบบที่ สิบสอง ต่อมามีการเปลี่ยนแปลง การผลิต จึงมีหมวด ศูนย์ เอ ถึง J พอผลิตจากชีทเสียเพื่อลดต้นทุน ส่วนหมวด S ยังเป็นหมวดที่ทำหน้าที่แทนใบชำรุดเหมือนเดิม สุดท้ายกระดาษที่เหลือก็จะนำมาผลิตทั้งหมวด S พ และ A ถึง J พ เราจึงพบหมวดเหล่านี้ได้มากมายในช่วงการเปลี่ยนลายเซ็นในปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคำอธิบายให้ท่านได้ทราบอีกใต้คลิปนะคะ เกี่ยวกับการแยกหมวด S กับหมวด A ถึง J พอออกจากกัน หมวด S เป็นหมวดที่มีเสน่ห์สำหรับนักสะสมคือเป็นหมวดที่หายากมาก แล้วก็ถ้าจะหาได้ก็คือจากการซื้อ แต่ถ้าเราพบผ่านมือก็จะเป็นธนบัตรที่ผ่านการใช้งานแล้วก็มีสภาพที่ชำรุดแล้วก็คือช้ำไม่ไม่สวย สำหรับในคลิปนี้ให้ท่านได้พบหมวด S ที่มีความพิเศษถึงสองอย่างคือ นอกจากเป็นหมวด S ของธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบหก ซึ่งกำลังเริ่มหายลดไปจากตลาดการหมุนเวียนการใช้นะคะ หรือมีก็ไม่ได้อยู่ในสภาพ ยู เอ็น ซี แบบนี้นะคะ แบบที่ สิบหก หมวดหนึ่งพอ S นี้เป็นหมวดคร่อมลายเซ็น คร่อมลายเซ็นในสมัยคุณประสานไตรรัตน์วรกุลเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คร่อมลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณสมหมายภาษี และคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะ หมวดเดียวกันแต่มีลายเซ็นสองลายเซ็นนะคะ หมวดคร่อมลายเซ็นแน่นอนว่าดิฉันไม่สามารถที่จะหาธนบัตรในในแบบนี้จากตลาดหมุนเวียนได้ ที่พบเจอหมวด S ก็คือเป็นหมวด S ที่อยู่ในสภาพที่ผ่านการใช้งานอย่างมาก อันนี้ก็ได้จากนักสะสมมา แลกเปลี่ยนหรือมาซื้อขายกันนะคะ ราคาก็สูงพอสมควรสำหรับหมวด S ที่หายากแล้วก็เป็นหมวดคร่อมลายเซ็นด้วย สำหรับนักสะสมมือใหม่อะค่ะ ที่เริ่มสะสมธนบัตรก็ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับหมวดเสริมที่เราจะพบเจอต่อไปนะคะ ว่าหมวด S คืออะไร หมวด A พอพานคืออะไรประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างของคลิปนี้ก็คือจะให้ท่านได้รับชมเพียงธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบหก หมวด S คร่อมลายเซ็นนะคะ แบงก์ของรัชกาลที่ เก้า ซึ่งต่อไปก็ไม่มีการผลิตและจะค่อยๆหายไป เก็บไว้รักษาไว้ในสภาพ ยู เอ็น ซี เก็บได้นานอีกนานเท่านานเลยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ